ต่อไปหมายเลข สี่สิบเจ็ด เด็กชายธนาทิพย์พันศรีหรือน้องหมิงอายุห้าขวบครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนาทิพย์ศรีชื่อเล่นชื่อน้องหมิงอายุห้าขวบ วันนี้น้องหมิงอยู่โรงเรียนวิทยาวิทยาอยู่อนุบาลสามทับหนึ่ง น้องหมิงมีการแสดงพิเศษคือ ร้องเพลง ถ้าโตขึ้นผมอยากเป็นทหารครับทุกคนเชียร์น้องหมิงด้วยนะครับ
ธนาทิพย์หรือน้องหมิงค่ะ